ลาหรือเปล่าคะตัวนี้มีคนจองแล้วนะคะคุณลูกค้ามาวันอื่นเถอคะค่ะแต่งโต๊ะวันนอกก็เชิญน,นอกร้านคะ่ะผมจองโตไว้แล้วนะครับทำไมผมไม่มีสิทธิ์มานั่งตรงนี้งั้นเดี๋ยวเช็คให้นะคะไม่มีในรายการจองเลยอะคะ่ะสงสัยว่าต้องไปร้านข้างๆแทน ร้านนั้นฉันว่าเหมาะกับพวกคุณดีนะคะแต่ว่าฉันจองไว้แล้วจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อคุณก็ดูนี่ได้เลยค่ะเออเออคุณจะพูดอีกนานไหมผมบอกไปแล้วคุณก็ไม่เชื่อไปตามผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้ผมต้องการคุยกับผู้จัดการนี่คุณฟังไม่หนูเรื่องหรอคะตอนนี้มีคนจองแล้วค่ะก็ผมบอกแล้วไงว่าผมจองไปแล้วทำไมคุณยังไม่ฟังผมอีกอะ คือมันไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้านี่คุณมีอะไรกันคะเสียงดังลั่นร้านเลยอ่คือลูกค้าสอคนนี้ค่ะเขาไม่ยอมออกจากร้านไปเห็นคุณปันวาดบอกว่าจะมีแขก V.I.P e เข้ามาฉันก็เลยจัดการให้ค่ะวิกกี้ขอโทษคุณลูกค้าทั้งสองท่านอยน่างนี้ฉันเคยสอนให้เธอเลือกปฏิบัติกับลูกค้าหรอเอ่อแต่แต่แต่ว่านี่ฉันบอกให้เธอขอโทษเธอก็ขอโทษสิ หรือว่าเธอจะให้ฉันสั่งพักงานเธอขอโทษค่ะที่ฉันพูดไม่ดีอ่ะเธอมีอะไรไปทำเธอก็ไปทำได้แหละต้องขอประทานโทษพวกคุณทั้งสองด้วยนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงพวกคุณเิอนั่งรอได้เลยนะคะเดี๋ยวดิฉันไปเอาเมนูมาให้ค่ะทานตัวตามสบายได้เลยนะคะ ใจเย็นก่อนนะคุณทุกอย่างอ่ะมันผิดพลาดกันได้เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเถอะค่ะนี่เจยวิกกี้แกทำยังไงก็ได้นะเห็นไล่ไอ้สองคนนั้นอ่ะออกไปจากร้านเราซะเดี๋ยวถ้าลูกค้า VIP เข้ามาเห็นเนี่ยฉันจะต้องแย่โต๊ะไหนเหรอคะก็โต๊ะที่เธอพยายามที่จะไล่เมื่อกี้ไง แต่คุณปานวาดเป็นคนอนุญาตให้นั่งเองนะคะเนี่ฉันบอกให้ไปทําอะไรก็ไปทำเถอะนะจะทำเหมือนมากถ้าเธอทําไม่ได้ฉันจะไล่เธอออกแทนจะเอาไหมได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะคุณปานวาดใจงเย็นก่อนนะแค่นั้นแหละมาานจะ้มียค่ะ นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะแฟนผมอะเลิกไปหมดแล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบอยังไงฮะทำอะไรทำไมไม่ระวังถ้าเป็นอย่างเนี้อย่ามาเป็นเด็กเสิร์ฟดีกว่าขอโทษด้วยนะเป็นไงคุณโอเคไหมเรากลับกันเลยไหมชุดคุณเปียกไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่สบายานะ ฉันไม่เป็นไรค่ะคุณฉันเช็ดออกไปหมดแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งไหนๆเ่ะเราก็ออกมาข้างนอกกันแล้วคุณอย่าอารมณ์เสียนะคะเอ,อไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอีกคะก็เด็กเสิร์ฟของคุณเนี่ยทำน้ำหกใส่แฟนผมคุณจะรับผิดชอบอยังไงครับผมอุตสาห์ใจเย็นแล้ว แต่เด็กเสิร์ฟของคุณเนี่ยตั้งใจจะทําให้เสียบรรยากาศยังไงวิกกี้เธอทําให้ที่ร้านวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยรู้ตัวไหมเธอเออกไปอยู่หลงังร้านได้แล้วไปค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะคุณผู้จัดการคุณมานนี่เลยคุณผู้จัดการครับ พอดีว่าอยากให้คุณผู้จัดก,การเอาแหวนใส่ไปในแก้ววายหน่อยครับพอดีผมจะขอ,อแฟนแต่งงานนะครับได้เลยค่ะเดี๋ยวทางเราจะจัดก,การให้นะคะรับรองว่าแฟนของคุณจะต้องประทานใส่ในแน่ๆค่ะขอบคุณครับขอตัวนะคะ หรือเปล่าคะคุณไม่มีอะไรหรอกผมแค่ไปตำหนิพนักง,งานมาเฉยคุณแทนตอนเถอะเคค่ะยป็นไงคะคุณปาดวไม่สองคนกลับไปเรียกคะปรับไปกับผีสิหนำซ้ำมันยังเอาแหวนเนี่ยให้เรามาใส่แก้ไว้ให้มันอีกเอาโทรไปจัดการให้ฉันด้วยฉันจะรีบไปดูโต๊ะอื่น ฉันนุสายทำน้ำหกใส่มันขนาดนั้นมันยังกล้านั่งต่ออยู่หรอคะถ้าลูกค้าวีไีมาแล้วเราจะทำยังไงล่ะคะโอ้เธอน่ยรีบรีบไปจัดการซะแล้วก็รีบเอาไวน์ไปเสิร์ฟให้พวกมันพวกมันจะได้รีบกับกับค่ะค่ะค่ะรีบ เป็นไงสวยไหมผมรู้ว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆเลยเพราะผมเป็เรื่องเองกับคุณนี่มันไม่ใช่แหวนเพชรของผมอะแหวนเพชรของผมหายไปไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ bon. ากกาคุณผู้จาัดก,การคุณผู้จาัดก,การผู้จัดการ มาที่โต๊ะนี้เดี๋ยวนี้เลยเ,ออเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็คุณดูนี่แหวนเพชรของผมหายไปไหนใครจะรับผิดชอบรูกคุณมีคนเอาไปฉันเปล่านะฉันว่าคุณอย่ามาใส่ร้ายกันดีกว่าดูจากสภาพของคุณแล้วเนี่ยคงไม่มีแหวนเพชรมาขอผู้หญิงแต่งงานตั้งแต่แรกแล้วแหละฉันว่า คุณน่ียมาหลอกกินฟรีที่ร้านฉันรู้ทันคุณหรอกนะคุณคะคุณทําให้ร้านของเราวุ่นวายเธอขอดจากร้านของเราได้แล้วคะ่ะส่วนแหวนเพชรของคุณท่านไม่เห็นหรอกนะคะแล้วเด็กเสิร์ฟของทัานก็ไม่ได้เอาไปด้วยตั้งแต่คุณเข้ามาที่ร้านก็มีแต่เรื่องเธอคุณออกไปได้แล้วคะ่ะไม่เป็นไรค่ะคุณเดี๋ยวเราออกไปทานที่ร้านอื่นก็ได้ไปกันเถอคะค่ะ แต่นั่นไม่แหวนเพชรของผมจริงนะคุณเชิญค่ะนี่เธอเป็นคนเอาไปใช่ไหมยอย่าลืมมามาแบกฉันด้วยละ่ะงานเนี้ยเรารวยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเธอที่มันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยได้ค่ะ ออสวัสดีค่ะโต๊ที่คุณหมิวจองเอาไว้ว่างพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเชิญคุณหมิด้านในได้เลยนะคะวิกกี้พาคุณหมิวไปนั่งที่โตสิวันนี้ที่ร้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเรียบร้อยดีนะเออพอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยอะคะ่ะพอดีว่าสองคนนี้เขามาหลอกกินฟรีแล้วก็ทำให้ร้านวุ่นวายฉันก็เลยเชิญออกมาค่ะแล้วเออ ไหนล่ะคะลูกค้า V I P ยังไม่มาอีกหรอคะเดี๋ยวดิฉันจะยืนรอให้เชิญคุณหมิวไปนั่งข้างในก่อนได้เลยนะคะก็นี่ไงลูกค้า V I P แล้วเขาก็ยังเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจฉันด้วยฮะลูกค้า V I P ใช่แล้วเขาสองคนก็ยังเป็นหุ้นส่วนที่ร้านของฉันมีอะไรหรือเปล่าคือว่าเฟิร์สเขาจะเอาแหวนเพชรเนี่ยให้ผู้จัดการเอามาเซพายฉัน แต่ว่าแหวนวงนั้นน่ะมันหายไปแต่ฉันกลับได้อีกวงหนึ่งมาพอฉันถามเขาเนี่ยพวกเขาก็ไล่ฉันออกมานี่ไงพวกเธอสองคนเป็นคนเอาไปใช่ไหมเอาแหวนคืนเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้ถ้ายังไม่สารภาพเตรียมตัวไปนอนในคุกคได้นี่เธอก็แหวนคืนเขาไปสิหรือว่าเธออยากจะติดคุกฮะ พวกเธอสองคนทำผิดร้ายแรงขนาดนี้เนี่ยฉันคงเอาไว้ไม่ได้เชิญพวกเธอสองคนออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้ uh huh. อย่าให้ฉันได้เอาตำรวจมาจับพวกเธอ uh huh. แต่คุณมิวคะออกไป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 ฉันขอโทษพวกแกสองคนด้วยนะที่ฉันมาช้าแถมยังเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ ดีนะหมิวที่แกมาทัน่ไม่งั้นฉันไม่ได้แหวนเพชรคืนนี่แน่เอาหน้าไหนไหนเราก็ได้แหวนเพชรคืนมาแล้วเราไปฉลองข้างในกันดีกว่าไหมไปสิเดี๋ยวมือนี้เนี่ยฉันเลี้ยงเองไปแ้วผมขอคุณแต่งงานใหม่นะโอ้ยไปเถอะไปเถอะ